คนไปอ่านหนังสือนิทานกันไหม
ไปดิไปดิ
ไปดิไปดิ ไปที่ห้องสมุดนะ
โอเคโอเค
โห สนุกมากเลยอ่ะ เราอยากลองทำบ้างอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าพอพอมีทักษะอยู่นะให้เราช่วยทำเอาไหม
เอาสิ เอาสิ เราก็อยากลองทำเหมือนกันไปไหม
ไปดิไปไปกันเลย
ไปไปไป เราระบายสีสวยไหม
เฮ้ยแบบนี้ก็โอเคแล้วนะเราว่าแต่ว่าเธอต้องเติมแต่งตรงนี้อีกนิดนิดหน่อยหน่อยๆอ่ะ
โอเค ขอบคุณที่บอกจ้า
ฟริดาเราระบายสีเป็นไงบ้าง สวยมากเลยเนี่ย ขอบคุณนะ
เฮ้ยฟริดาระบายสีเก่งมากเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
เนยหูระบายสีสวยมากเลยอ่ะแบบเนี้ยถ้าเราไปแข่งอะชนะแน่เลย
ขอบคุณนะ แต่หนูนะต้องมาสอนพวกเราทำบ่อยๆนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเราจะสอนพวกเองทำบ่อยๆเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนังสือเล่มเล็กเรื่องเศรษฐกิจน่ารู้นะคะ โดยในเรื่องข้างในค่ะจะมีประมาณนี้เลย ในวันหยุดสุดสัปดาห์ พ่อแม่ได้พาก้องกับกิ่งไปไปบ้านคุณตาคุณยายค่ะ โดยที่บ้านของคุณตาคุณยายเป็นบ้านที่มียกสูงมีใต้ถุน เป็นบ้านที่ดำเนินตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยค่ะ โดยมันจะมีแปลงผักรอบๆบ้านปลูกต้นปลูกไม้ผลหลายหลายชนิดเลยค่ะ ส่วนเป็นส่วนการดำรงชีวิตของเขาก็จะเป็นการดำเนินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยค่ะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นการเดินทางสายกลาง ซึ่งไม่มากและก็ไม่น้อยเกินไป ประกอบไปด้วยสามห่วงและสองเงื่อนไข
ห่วงที่หนึ่งมีความพอประมาณ ห่วงที่สองมีเหตุผล ห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
เงื่อนไขที่หนึ่งความรู้ และเงื่อนไขที่สองคุณธรรม
ประโยชน์ของการอ่านนะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งกระตุ้นช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองค่ะ
ข้อที่สองเพิ่มความสุขลดความเครียด ข้อที่สามช่วยผ่อนคลายและสร้างความบันเทิง
สี่เป็นการฝึกสมาธิและความตั้งใจค่ะ
และข้อที่ห้าการอ่านทำให้ทักษะการเขียนดีขึ้นค่ะ